ลายครับพี่น้องครับเมื่อกี้ครับสายเข้ามาครับมือมาต่อกันอีกรอบนึงครับกัด เดี๋ยว คนๆแล้วแล้วซิมครับบานนี้ โอ้ยเสียดายขาดตอนเนาะ พอดีมีสายเข้ามา <laughs> โทษหลายๆครับกล้องก็มีตัวเดียวเอา เรียบร้อยครับบานนี้ โอ้แซ่บแล้ว โอ้ยำแซ่บแล้วครับแซ่บแล้ว คักอยู่ครับ โอ้ย บ่จะเบาเลย บ่จะผาก แซ่บ นี่ครับ เส้นครับเราใส่เส้นพร้อมเราใส่ที่หลังเส้นนะ โอ้ยคักขนาด ยำใส่เส้นไปเลย ใส่เส้นเข้าไป เส้นเขาก็ฉีกๆเนี่ยเด้อจังหน่อย โอ้ยมือนี่ละเจ้าของกินไหมนี่ละใส่เข้าไปเลย โอ้ยคัก ยำ นี่ คนได้ป่ะนี่ใส่เส้นแล้วเขาคนไปเรื่อยๆเด้อ คนให้เส้นมันเข้าน้ำมันเข้าเส้นมัน ให้มันแซ่บๆมันมันแซ่บแล้วน้ำมันน่ะเข้าเข้าแล้ว แต่ว่าบัดนี้เฮาเฮาเส้นใส่ให้มัน อันนั้นเนี่ยจักหน่อยนะครับ เส้นเฮาก็คนไปเรื่อยๆก่อน โอเคครับ เริ่มสิได้แล้วละ เริ่มสิคักแล้วโอ้ยหลายครับครับ นี่ อืม ยำเฮาเนาะ มันก็สิซิมเบิ่งใหม่ก่อนนะ ต้องสิเข้าท่าอยู่ดอกคิดว่า เดี๋ยวเด้อแบตก็สิเบิดโอ้ มื้อนี้นี่ คักขนาด ยังได้ซิมอยู่ เอาซิมเด้อบาดนี้ซิมเด้อ โอ้ยส้มเฮาเด้อซะ โอ้ย ส้มบ่มีเนาะพี่น้องเอ้ย ส้มบ่มีก็ซ้อนนี่แหละ ตื่นเลย อืมตัวเส้นก็เป็นเส้นเนาะ โอ้ย สงสัยสิแซ่บ เอานี่เลยเด้อ อืม เอาฮะ อยากจาง จางเขาก็น้ำปลาลงไป นี่น้ำปลาคิดว่ามันจาง จางแล้วน้ำปลาใส่ โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ย่ำเฮาคักขนาดเลย เดี๋ยวน้องผมจะจัดใส่จานซิมเบิ่งก่อนเด้อ เพราะว่า มันสิเป็นจังได โอ้ย อืม ขอทานแล้วขอทานแล้ว แซ่บ แซ่บขนาดด้วย ขาดอะไรขาดอะไร น้ำปลาใส่จังหน่อยเนี่ย โอ้คักคักคักเอาแล้ว จัดจานครับบ้านนี้ จัดจานด้วย อืม นี่ครับ โอ้ยจังหน่อยเด้อ จัดจานก่อนนี่ ย่ำครับ ย่ำครับเอ้ยคักขนาดเด้อรอบ ยำรวมมิตรนวล สไตล์บ่าวน้ำผล เอาครับ นี่ครับโอ้ย ใส่เข้าไป หลายอยู่เลยครับมือกับกินหลายคนนะครับ ครอบครัวนี่แหละบ่ได้บ่ได้ไปไสครับกิน ทั้งลูกไอ้ แม่บ้านทั้งนั่นนี่แหละครับกินน้ำกัน เพราะว่าย่ำตอนใดนี่หมดตลอดนะครับ เพราะว่าย่ำนี่เขาบ่ได้กินกับข้าวนะเขากินเล่นไปเรื่อยๆเขานะ ถ้ามีอัน เอามันบังเนาะ คัก นี่ พอได้อยู่ครับนี่โอ้ยคักเยี่ยมเลย บาดนี้ วันบนขอซิมจังหน่อยดูมันเป็นจังไดเอาซ่อมนี่ บาด ซิมเบิ่งก็เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเกิดมีดีกรีนี่แห้งสิคักกว่านี้เนาะแต่ได้ดีกรีแน่ ได้ดีกรีแน่ได้หยังแน่ก็สิแซ่บกว่านี้แต่ว่า ก็โอเคครับแต่ว่าถ้าพูดพูดถึงนะถ้ากัน ไอ้ทั้งต่างประเทศเนาะเพิ่นก็สิมีประจำบ้านไปตลอดได้บ่บ่แม่นว่าเพิ่นกินเหล้านี่เพื่อไอ้นั่นนะคนไทยนี่กินหลายโพดแต่ว่าทั้งต่างชาติเนี่ยเขากินกินเพื่อบางประเทศประเทศเขาหนาวเนาะเขาก็กินกินเพื่อให้เลือดมันหมุนเวียนได้ดีครับมันบ่แม่นเฮาสิกินแล้วเฮาสิกินแบบคนไทยกินจนเมานี่บ่แม่นครับ ก็กินถ้ากินกินเป็นยาก็เป็นยาได้ครับเรานะมันบ่แม่นว่าเป็นพิษเป็นภัยตลอดเลยครับต่างประเทศเขาก็กินเขามีติดบ้านไว้ตลอดเลยเขาเรียกว่าวอดสกานะครับวอดสกาเนาะ วอดสกาไอ้ทางต่างประเทศนะเขาเรียกวอดสกาเอ้า อืมเอาฮะใช่แล้ว ไอ้บอลน้ำผลก็มีคือกัน ติดบ้านไว้ตลอด มันก็ไงครับ สไตล์ ต่างประเทศเป็นคนอีสานก็ต้องแบบนี้ครับมาอยู่นี่เฮาก็ต้องมีพกไว้ครับเพิ่นบ่ให้ซื้อก็แม่นอยู่ครับเฮาบ่ได้ไปซื้อบ่น้ำผมบ่ได้ซื้อได้ดองไว้ตั้งแต่โดนแล้วบ่น้ำผมอะไร มื้อนี้สิเอาจักเป็กครับมื้อนี้นี่ครับ เป็นโลแบบนี้นะครับกะอย่ามาจับกันจับมื้อนี้ขอกินสักเป็กนึงครับเพราะว่ามันจะได้กินแซ่บนะเพราะว่ามันเข้ากันดีนะกะ โอเคครับนี่ครับ ลิ้นไปเรียบร้อยแล้วลิ้นไว้นะครับแบบนี้เลยเสียงไว้ว่าง่ายๆจะไปประจำบ้านครับยาสามัญประจำบ้านครับต้องมีครับเป็กเข้าไปนี่กินข้าวแซ่บเลยโอ้ยเป็กเดียวเท่านั้นแหละครับก็ อันนี้มันเป็นยาครับกินเป็นยาก็เป็นยานะครับโมเมนต์ว่า